Didn't even get to cross.
อ่ะกราบสวัสดีเพื่อนชาวอีเฟเคชั่นทุกท่านนะสวัสดีตอนเช้ากันทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็วันที่หนึ่งเมษายนวันดีๆอย่างนี้นี่เองฮะเริ่มต้นเดือนใหม่นะก็วันนี้ก็ผม MCEX นะอยู่ในช่อง Channel MCEX นั่นเองวันนี้ผมจะมาเปิดกล่องนะเอาเรื่องเอาชัยวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยฮะก็บอกว่าวันนี้ยังไงต้องให้ได้ฟาร์มัสนะฮะอีกสามสิบกล่องก็เปิดไปแล้วหกสิบกล่องยังไม่ได้อะไรเลยก็ถือว่าเจ๊งนะฮะวันนี้ผมจะเปิดอีกสามสิบกล่องอ่ะเมื่อการไม่เสียเวลานะก็อย่าลืม เปิดกันเลยดีกว่านะฮะกล่องที่หนึ่งนะฮะ ดูที่จะได้อะไรฮะ ตืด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 แม่กระสอบทรายไม่เป็นไรไอ้บ้าเลยอันที่สอง นะฮะกล่องที่สองดูนี่ว่าจะได้อะไรมายังโลฮะ กล่องที่สามเลยต่อเนื่องฟามัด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 โล ไอ้สามฟามัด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  กล่องที่ สี่อ่ะกล่องที่ห้า ฟามัด ฟามัดฟามัด กล่องที่หก ฟามัด ถ้าได้อยากได้ฟามัดต้องทำปักจู่ฮะกล่องที่เจ็ด ไม่ได้ได้ใบเดบูกล่องที่แปด จุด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  แปดแล้ว กล่องที่เก้า จุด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 ไม่ได้กล่องที่สิบ นะอยากได้ฟาร์มัสต้องทำปักจู อือหือ กล่องที่สิบเอ็ด กล่องที่สิบสอง สิบสองได้ไหมได้ไหมได้ไหม พองที่สามสิบสามได้ไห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 ม พอง ที่สิบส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 ี่ พองสิบห้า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  อืมมีดเอาไปตัดเหงืออืม สิบห้าสิบห้า สิบหก เร็วได้อันหนึ่งกระบอกสองกระบอกสองกระบอกสิบหกสิบเจ็ดพอง หลอกให้กูดีใจสิบเจ็ดแล้วสิบเจ็ดสิบแปด แปด สิบแปดสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยังไม่ได้ ยี่สิบเอ็ด เซ็งแล้ววะเซ็งเซ็งเซ็งที่ผ่านเลย ยี่สิบสอง ไม่ได้ยี่สิบสาม แล้วย่อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ พ่อตายไม่ได้เลยสามสิบกล่องไอ้เหี้ยเอ้ย ได้แม่งแต่กระสอบทรายกับโล่เนี่ยเอาไปตั้งหัวพ่อไงหน้าสตีนไอ้สัตว์เปิดยากเปิดเย็นจริงๆไอ้เหี้ยปืนกระโหลกกะลาปลากระป๋องไอ้สัตว์ แม่เย็ด โอ้ ไอ้เหี้ยมันยากขนาดไหนวะอ่ะแถมอีกหนึ่งกล่อง โอ้ ไอ้สัตว์ไม่ต้องเอามั่งแล้วมั่งปืนเนี้ยไอ้สัตว์ปืนได้ยากย่าเย็น เลิกแค่นี้หนึ่งสองสามไป เจ๊ง